เอ้ยโจอี้นายตลกจัง จูลี่ส่งข้อความหาใครเนี่ย เปล่าจ้า ฉันก็ส่งข้อความได้เหมือนกันนะ ฉันจะทำให้เธอเห็น ลีโอ ใจเย็น เลิกส่งมารัวๆก่อน ลีโอ ว่าไง ฉันดูดีใช่ไหม อีโมจิในชีวิตจริงเหรอ เขามาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย ว้าว รีโมทของฉัน แล้วนั่นเกิดอะไรขึ้นน่ะ โคมไฟฉัน หยุดเรื่องนี้ที ในที่สุดก็ทำงานเสร็จสักที ว้าว ยินดีที่ได้เจอเธอนะจูลี่ ก็ดีนะ หวังว่า อึดอัดนิดๆแฮะ ฉันขอเปิดแอร์หน่อยนะ เดี๋ยวฉันช่วยเธออีกแรงเอง พัดนั่นแรงเกิน มาพัดให้ ขอบใจ ไม่เป็นไร เข็มขัดนิรภัย ขับรถโดยไม่คาดเข็มขัดในผิดกฎหมายนะ ปลอดภัยไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อน เข้าใจแล้ว พร้อมยัง โอเค ไปกันเถอะ เปิดเพลงหน่อยเนอะ ชอบเพลงเม็กซิกันไหมจูลี่ วู้ฮู้ เย่ มาสนุกกัน เอาเลย ดังอีก ดังอีก เย่ มาสนุกกัน นี่มันเจ๋งไปเลย วู้ฮู้ แมวมาทำอะไรตรงนี้เกือบชนแล้วอะ ฮะ จะหลบไปดีๆไหมวิสเกอร์ ใช่แล้ว หลบไปเลยเจ้าเหมียว เฮ้ย ทำไมต้องพูดใส่โทรโข่งด้วยอะ ตอนนี้ขอขับรถแบบสงบๆได้ไหม ไม่มีแมวแล้วใช่ไหม เฮ้ย ฉันเห็นที่จอดแล้ว นั่นที่ของฉันที่รัก เดี๋ยว เรากำลังถอยทุกคน ค่อยๆ ค่อยๆ เรายังถอยไม่เสร็จ ใกล้เสร็จแล้ว เธอแน่ใจนะ จูลี่ เราโอเค โอเค ทีนี้ก็ถอยต่อ ช้าๆ โอเค พอละ หยุดได้ ขอบใจที่ช่วยนะ แล้วฉันนึกว่าจอดชิดมุมแล้วนะเนี่ย สงสัยต้องลองใหม่แฮะ ขอกินอะไรที่สดชื่นหน่อยเถอะ น้ำอัดลมกำลังเรียกหาฉันอยู่ น้ำตาลซ่าๆกำลังมาแล้วจ้า ต้องเทโดยไม่ให้หกเด็ดขาด แปลกจัง เปิดสิ ไม่ โอ้มันกลิ้งลงไปแล้ว แถมลงอย่างไวเลย จับฉันให้ได้สิ ไม่นะ ใครก็ได้หยุดถ้วยนั่นที ทำเสียงตรงนี้สักหน่อย เฮ้ย อยากรู้จังว่าตรงนั้นมีอะไร ไหนดูหน่อยสิ ไปก่อนนะ วู้ฮู้เป็นวันที่ดีจริงๆ ช้าหน่อยสิ มันไปไหนแล้วเนี่ย อยู่นี่กำลังกลิ้งอยู่บนหญ้าน่ะ ฉันจะไม่หยุดแน่นอน เหมือนจะไม่มีล้อเลย แล้วดูสิว่าตอนนี้สกปรกแค่ไหน ไม่ต้องใช้แก้วแล้วมั้ง กระโดดเลย เฮ้ย ฝนตกแล้วเนี่ย ไม่ให้พักกันบ้างเลย ไหนดูสิ ต้องแบบนี้ ฉันนี่เหมือนปิกัสโซคนใหม่เลย ดูน่ารักมากเลยอะ ชอบไหม วาดอะไรของฉันเนี่ย คราวนี้จะทำให้ดีกว่าเดิม เรียบร้อย ดีขึ้นหน่อย ห่วยสุดๆเลย ครั้งที่3นี่แหละสวยแน่ ต้องวาดรูปร่างให้ถูกต้อง จากนั้นก็ใส่สีสวยๆ เรียบร้อยแล้ว โอเค ฉันยอมแพ้อย่างเป็นทางการแล้ว ลงไป อะไรอ่ะ โอ้ นายมีชีวิตเหรอ ฉันเก็บให้นะจูลี่ ขอบคุณนะ นั่นมันดีจริงๆ ฉันควรให้เขาอีกสักชิ้นไหม เอาไป รับได้ดีนี่ นี่มันสนุกจัง ฉันจะขว้างลงกี่ชิ้นกันนะ ขว้างมาเลย เจ๋ง เธอทำให้มันท้าทายกว่านี้ก็ได้นะ ฉันรับมือได้ อร่อย นี่มันของใหม่นี่นา ฮ่าชอบสไตล์ใหม่ใช่ไหม ฉันรู้แน่ มาแล้ว ของว่างเหรอ อร่อย หนังโปรดฉันเลย รับได้แล้ว ดูรถนั่นสิ และตอนนี้มันกำลังถูกขโมย เยี่ยม รับได้หมด ขอบใจ ฉันทนไม่ไหวแล้ว หวัดดีลูกกระตาส้ม มาแล้ว กระดาษเช็ดน้ำมูกนี่ ไม่คิดเลยว่าจะเป็นแบบเนี้ย นี่เธอป่วยเหรอ หิวน้ำจัง กินหมดแล้ว อะไรอ่ะ พลาสติกเหรอ ฉันไม่ชอบของรีไซเคิลอ่ะ ฮะ อะไรเนี่ย ทำไมไม่เอาไป ไม่ฟังกันเลย ไม่เอาพลาสติก พวกเธอนี่ไม่เข้าใจอะไรเลย วู้ฮู้ ทนไม่ไหวแล้วนะ ให้ตาย โอเค ก็ได้ อ่ะ ในที่สุดฉันก็ได้ ไม่คิดเลยว่าจะมีวันนี้ น่าพอใจสุดๆ เป็นวันที่ดีเนอะ น่ากินจัง ฉันมีอะไรเก็บไว้บ้างไหมนะ เก็บไว้นานแค่ไหนแล้วนะ เอาล่ะ ลงไปในกระทะเลย ตอกได้ดีเนอะ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้น นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เคยกินมาเลยอะ ทำไมวิชานี้มันน่าเบื่อแบบนี้เนี่ย ฉันต้องกินอะไรรองท้องก่อนถึงเวลาข้าวเที่ยง ยังเรียนไปไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำ รสชาติดีเชียว ยังกับมีปาร์ตี้อยู่ในปากเลยอะ ฉันมีความสุขแล้วล่ะ พนันได้เลยว่าฉันเป่ามาจนใหญ่เท่าหัวได้แน่ ว้าว มีหน้าอยู่ในนั้นด้วยเหรอ น่ากลัว ฉันต้องเคี้ยวเยอะๆ จะว่าไป ซิว ว้าว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย ไม่ดีแล้ว ฉันควรจะดึงมันออก มันติดหนึบเลยอะ อยากได้เนยถั่วมาช่วยจัง ฮะ โอ้ ตอนนี้มันติดหนึบอยู่ในผมมากกว่าเดิมอีกอะ ทีนี้จะทำไงดีเนี่ย ฉันควรตัดมันออกสินะ ทำเกินไปหรือเปล่านะ ทำไมมันพันเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย ฉันต้องทำให้เนียนเข้าไว้ ต้องพยายามไม่ให้มือสั่น ฮัชชิว ฉันตัดมาเยอะเกินไปเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น โอ้ เธอสวยจังเลยจูลี่ ที่รัก ว้าว เธอต้องไม่รู้เรื่องนี้แน่ๆ ฉันจะไม่บอกเด็ดขาด นี่ผมฉันสวยหรือเปล่าเหรอ แน่นอน อยากให้สิ่งของของคุณกลายเป็นคนจริงๆบ้างไหม มันอาจเป็นเรื่องสนุกหรือฝันร้ายก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าคุณมองมันยังไง อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆนะ ดูวิดีโอพวกนี้หรือยัง กดติดตามช่องของเราด้วยจะได้ไม่พลาดความสนุกมากมาย